ครับพี่น้องพบกับบ่าวชัยเช่นเคยนะครับพี่น้อง เช้านี้อากาศสดใสนะครับ ตรงกับวันที่ สิบห้า นะครับ เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้บ่าวชัยกับพาพี่น้องมาหดน้ำนะครับ หญ้ากินนี่บำบาซ่านะครับ อายุนะครับ สองเดือนครึ่งนะครับพี่น้อง พี่น้องเมืองความเขียวของเพิ่นนะครับ อันนี้บ่าวชัยเพิ่นได้เกี่ยวนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าสิเกี่ยวอีกจัก อีก สองสามมื้อนี่แหละครับพี่น้อง ให้เพิ่น ใหญ่เต็มที่ก่อนนะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งได้ครับ หญ้ากินนี่บำบาซ่านี่ตอบตอบโจทย์คนเลี้ยงวัวได้ดีมากเลย เพราะว่า นี่ครับ แค่สองเดือนกว่านะครับ เอาหุ่นรอบเดียว นะครับใส่ปุ๋ยรอบเดียว นะครับ เมืองความเขียวนะครับ ความเขียวนะครับแล้วก็ แตกทรงพุ่มได้ดีมากนะครับ เอ่อแถมยังหญ้ากินนี่บำบาซ่านะครับพี่น้องยังมีโปรตีนสูงนะครับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องให้งัวเฮาควายเฮาได้กิน นะครับ ดีกว่าเฮาสิไปเน้นแต่หัวอาหารนะครับหรือว่าเน้น ห้ามเน้นอีหยังนะครับซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองนะครับพี่น้อง แค่เฮาปลูกหญ้ากินนี่บำบาซ่านะครับหรือว่าหญ้าชนิดอื่นนะครับ ที่บ่แม่นหญ้าธรรมชาติ หญ้าธรรมชาติเราก็ค่อยเอาไว้ให้กินยาม หญ้าเราขาดแคลนนะครับพี่น้อง แต่ว่าหญ้ากินนี่บำบาซ่านี่ตอบโจทย์เร็ว เกี่ยวปึ๊บ นะครับ แตก หน่อออกมาเลยล่ะครับพี่น้อง เหมือนกับต้นข้าวนะครับ ซึ่งบ่ได้ดูแลยากนะครับตามที่ผมเคยปลูกมาหลายๆหญ้านะครับพี่น้อง หญ้ากินนี่ ตอบโจทย์มากที่สุดนะครับ ปลูกง่ายนะครับ จะยากแน่แต่ที่แรกนะครับพี่น้อง ช่วงเฮาหว่านเมล็ดนะครับช่วง ช่วงนั้นนะครับเพื่อเพิ่นจะเจริญเติบโตนะครับ ในช่วงเดือนแรกเนี่ยเราก็ต้องประคบประหงมเหมือนลูกน้อยจักหน่อย นะครับพี่น้อง แต่ว่าหลังจากเราใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง พี่น้องเมืองนี่แหละครับความแตกต่างนะครับ หญ้า สวยงามมาก ฝั่งนู้นอีกนะครับ งัวสามตัวนี่เลี้ยงได้สำบายครับพี่น้อง บ่ต้องไปแล่นหาหญ้าให้เมื่อย ให้เพิ่นกินแค่นี้ก็เหลือแล้วครับ มื้อละหอบสองหอบเนี่ย นะครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวชัยก็ มาแชร์นะครับ ประสบการณ์แล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สู่พี่น้องมาฟัง นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ มีหยังก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อครับพี่น้อง เรียนรู้ไปนำกันนะครับ บ่าวชัยเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผู้ใดมีความคิดแตกต่างกันไปก็แชร์ลงมานะครับ จะได้เรียนรู้ไปนำกันนะครับ ความรู้นะครับ ความรู้บ่มีเราต้องหาเองนะครับพี่น้อง ศึกษาลองทำแล้วก็ปฏิบัติลงมือนะครับ แล้วสิเห็นผลสำเร็จนี่แหละครับ อย่างที่บ่าวชัยได้ลองเฮ็ดนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เข้ามาเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันนะครับพี่น้อง ชาวเกษตรนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวเลี้ยงงัวกันเฮานะครับ มาเรียนรู้ไปนำกันนะครับพี่น้อง ครับบ่าวชัยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ พ้อกันหน้างวดหน้านะครับพี่น้องเนาะ ว่าสิมีหยังดีๆมาเว้าสู่กันฟังนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวชัยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ